ทวีป ภาษาเดนมาร์ก
Kontinenter. Dansk.
แอฟริกา
Afrika.
แอนตาร์กติกา
Antarktis.
เอเชีย
Asien.
ยุโรป
Europa.
ทวีปออสเตรเลีย
Australien.
อเมริกาใต้
Sydamerika.
อเมริกาเหนือ
Nordamerika.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Glem ikke at abonnere på vores kanal.